สวัสดีค่ะ มหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทยภาคเหนือนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ชมการสาธิตเรื่องราวของการปักผ้าค่ะ การปักผ้าที่นำเสนอถึงวิถีชีวิตของชาวล้านนาอย่างแท้จริง ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ที่แสงแก้วล้านนาอำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะก็จะมีเรื่องของการปักผ้าที่มีความงดงามนะคะ และสืบทอดกันมาแบบยาวนานจริงๆนะคะ จนกลายเป็นวิถีชีวิตที่งดงามของชาวล้านนาของชาวป่าซาง จังหวัดลำพูนเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับผู้ที่จะทำการสาธิตและเล่าเรื่องราวของการปักผ้าที่งดงามที่เป็นวิถีถิ่นของชาวล้านนาให้เราฟังนั่นก็คือคุณดาราใจพลค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้า
สวัสดีค่ะ คุณดาราใจพลนะคะ ก็กำลังนั่งปักผ้าให้เราชมกันอยู่เลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่นี่เราปักผ้ากันแทบจะทุกหลังคาเรือนไหมคะ หรือว่าจะเป็นเฉพาะบ้านเป็นครอบครัว
เกือบจะทุกหลังคาค่ะ
เกือบจะทุกหลังคาเรือนแล้วแล้วพี่ได้เคล็ดลับแบบนี้มาจากไหนคะ
จ้ะ ก็คือหันเปิ้นปักกันมาตั้งแต่เป็นละอ่อนแล้วเนาะก็เอามาทำใส่ผ้าแล้วก็ทำไปขายนะเจ้าทำไปขายเพื่อจะได้เผยแพร่วัฒนธรรมของทางภาคเหนือเฮาเนาะทางบ้านเฮาคือเปิ้นได้หันเลยเนาะ
ค่ะ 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 พี่บอกว่าทำมาตั้งแต่สมัยที่เป็นเด็ก
สมัยเป็นละอ่อนแล้วเจ้า
ค่ะ นั่นแสดงว่าต้องมีการสืบทอดมาตั้งแต่รุ่น ป้าอุ้ยแม่อุ้ยถูกไหมคะ
เจ้าเจ้า
ค่ะเขาสอนเราตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
เจ้าคือสมัยแต่ก่อนนี่หันแม่เปิ้นปักเนาะแม่เปิ้นเอามาปัก แม่เปิ้นก็เอามาแปลงหมอนแปลงหมอนไว้ใช้ในบ้านแล้วก็แปลงผ้าม่านอย่างเงี้ยนะเจ้าแปลงผ้าม่านแล้วก็อัน เอามาอันปักที่เสื้อเอกอะปักที่อันผ้าถุงเอกอะเอาไปวัดอย่างเงี้ยเจ้า แล้วก็ใช้ในบ้านเนี่ยเจ้า
ก่อนที่พี่จะมานั่งปักแบบนี้เนี่ยพอผ้าฝ้ายเหล่านี้คือผ้าฝ้ายจาก
ประสางเจ้า
ป่าซางอยู่แล้วพอเราได้ผ้าฝ้ายแบบนี้มาปุ๊บ เราก็มาทำต่อก็คือ
คือลูกสาววาดเจ้า
อ๋อ
คือลูกสาววาด
ก็จะมีการเขียนลายก่อนค่ะเขียนลายนี่แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
เจ้า คือเฮาหันอันในชีวิตประจำวันของเฮาไอ้เนาะ ว่าอันเปิ้นเยียะใดพ้องเนี่ยละ เฮาก็มีแรงบันดาลใจแบบว่า ให้มาใส่ในลวดลายผ้าไอ้เนาะ หันต้นไม้ใบหญ้าอย่างเฮาก็เก็บมาใส่ในผ้าเนี่ยจ้ะ ใส่ลวดลายใหม่ๆเข้าไปพ้องเนี่ยละทำลวดลายใหม่ๆเข้าไปพ้องแล้วก็วิถีเดิมๆเนี่ยละก็มีการ ละเล่นของละอ่อนเจ้า การละเล่นของละอ่อนเป็นกระโดดเชือกอย่างเงี้ยจ้ะเล่นหมากเก็บอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นการเกษตรเนาะ ปลูกผักปลูกไม้อะเจ้า
ก็เป็นเหมือนว่าสะท้อนให้เห็นว่าในหมู่บ้านเราเองมีอะไรบ้าง
เจ้า
มีต้นไม้ มีความเขียวขจี มีดอกไม้
เจ้า
มีการละเล่น
มีการย้อมผ้าอย่างเงี้ยย้อมผ้ามัดผ้าอย่างเงี้ยเจ้า
อย่างนี้ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอได้ลายมาเรียบร้อยแล้วก็จะเอามาปักโดยใช้
ปักเนี่ยเจ้า เจ้า เป็นฝ้ายเจ้าฝ้ายพื้นเมืองนะเจ้า
ค่ะ เป็นฝ้ายพื้นเมืองที่แบบย้อมสีมา
จะย้อมสี
ค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้ลายมาแล้วเนี่ยนะคะ การที่เราจะปักให้มันดูมีสีสันที่งดงามเนี่ยนะคะ มีวิธีการในการที่จะแบบเลือกสีอะไรยังไงบ้างคะ เลือกสีของฝ้ายที่มาปัก
สีนี่คือสวยงามนะเจ้าคือสีเน้นสีธรรมชาตินะเจ้า ถ้าอย่างกับอันต้นไม้อีเขาก็ใส่สีเขียวเนาะอย่างแบบป้านี่เขาก็ใส่ต้นสีน้ำตาลนี่เนาะถ้าสมมุติเป็นคนอย่างอีก็ใส่เน้นที่สวยงามนะเจ้าคือใส่สีตามเขาใส่ กันทั่วไปนะเจ้าถ้าเป็นดอกไม้ ดอกไม้ก็ ใส่ไปตาม สีดอกไม้ที่งามไหมเนาะเจ้า แล้วก็ถ้าเป็นละอ่อนเนี่ยอันก็จะเน้นสีสันหน่อยหนึ่งเพราะว่าละอ่อนมันก็ จะชอบที่สีสันสดใสเนาะ เป็นต้นไม้เป็นบ้านอย่างก็จะเน้นธรรมชาติอย่างเงี้ยจ้ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะของเรื่องของการปักผ้าค่ะที่มีคุณภาพที่งดงามความประณีต เราเชื่อเลยนะคะว่าฝีมือที่มีความประณีตเหล่านี้ได้สะท้อนถึงวัฒนธรรมที่งดงาม ได้สะท้อนถึงวิถีชีวิตที่งดงามจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ มีการเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นความงดงามของชีวิตของชาวป่าซางตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันถ่ายทอดจากการเล่าเรื่องราว ถ่ายทอดจากผ้าปักที่มีความงดงามเหล่านี้ค่ะ และนี่คือวิถีถิ่นวิถีไทยนะคะทางภาคเหนือจากอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนค่ะ